โอ้ ใครลากเราลงไปในท่ออ่ะ โอ้โห ฮะ หมุนวาล์วออกไป โอ้โหอันนี้บทที่2ใช่ไหมเนี่ย ใครลากเรามาวะเนี่ย มันต้องมีอะไรมามุดน้ำแน่นอนมันมีที่ให้หลบอย่างนี้ ตัวอะไรเนี่ยทุกคน ลากเราลงมาอยู่ๆก็ฆ่าเราเฉย ว่าแล้ว มันมีที่หลบ อันตรายแน่นอนไม่น่าไว้วางใจ หมุนวาล์วเหรอ วาล์วอยู่ไหนอะ มืดตึ๊บตื้อเลยทุกคน ทางนู้นชัวร์เดี๋ยวขอดูจากแถวนี้ก่อนทุกคน ต้องไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยทางนู้น ขึ้นดิ ไม่กล้าเล่นแล้วทุกคน มันไปแล้ว อันนี้คือรูอะไรเนี่ย รูเอาไว้หลบเหรอ น่าจะต้องหมุนวาล์วแล้วมันจะ ออกไปได้แน่นอน เฮ้ยน่ากลัวขนาดนี้เลย มันมาแล้วมันปั่นเจ็ตสกีมาไม่ใช่ละ เดี๋ยวรอ หรือเราจะไปเลยไปเลยดีกว่า เฮ้ย เค็ม ไหนอะวาวยังไม่เห็นสักอันเลย ขึ้นมาก่อน ตายไปแล้วก็มาเกิดที่เดิม กลัวไงเด็กเขาก็กลัวอุ๊ยไปทางนั้นมันไปทางนั้น ไหนอะวาว ผีมันขึ้นมาไม่ได้หรอกมันขาดน้ำไม่ได้ อุ๊ย พูดถึงนี้มันผีแม่นาคเลย มือยาวก็ขึ้นมา safe zone ก่อนละเฮ้ยมาแล้ว ไม่กล้าไปแล้ว จบคลิปก่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยนั่นไงบ้าง ขึ้นมาก่อน มันขึ้นมาไม่ได้หรอก ถ้าขึ้นมาได้นี่เก่งมาก อุ้ยทุกคนหมุนวาล์วไปแล้วหนึ่งอัน รอให้ผีมันมาก่อน แล้วเราก็ค่อยตามก้นมันไป อุ้ย เฮ้ยมันเห็นเหรอ มันไม่เห็นนะหรอ โอเค ดีนะที่ไม่ต้องไปหมุนใหม่ ลืมถือไฟ ต้องไปทางนู้น มันต้องไปทางนู้นแล้วก็ตามไอ้ตรงทาง นี่คือรูให้แอบ ต้องรอให้ผีมันเดินมาทางนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปทางนั้น มันต้องขึ้นมาได้ดิตรงอิฐ แสดงว่าผีมันมาทางนี้ไม่ได้แน่นอน น่าจะเป็นแบบคล้ายๆจุด safe zone อะ มุดเข้าไปได้ เฮ้ย อ๋อ ทางเดิมนี่หว่า ดูก่อน แถวนี้มีไหม เมื่อไหร่ผีจะมาเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้ว นี่ไงมันมาไม่ได้ เฮ้ย วาวที่สองแล้วทุกคน มันมา แล้วเหรอ กำลังจะเปิดเลยฮัลโหล โอ้ยเสียดายอะอุตส่าห์เจอแล้วมันมา เฮ้ย สรุปคือผีอะไร ผีสวย อ๋อ โอ้โหมันเลี้ยวไปทางนั้น สงสัย มันต้องรอจริงๆแล้วแหละ โอ้โหมันเดินมา ต้องห้ามให้ผีไปทางนั้นนะ จะหลอกล่อยังไงไม่ให้ผีไปทางนั้น มันไม่ไปเสร็จโจร ทางนี้ไม่ใช่ มันวิ่งไม่ได้ ก็ช่วยตัวแก อือหือ ผีอยู่ทางนั้นยะ แอบก่อน เฮ้ยทุกคน ได้แล้ววาล์วที่3ผีขึ้นมาไม่ได้หรอก ถ้าผีขึ้นมาได้จะมีทางแบบนี้ไว้ทำไม ใช่ไหมล่ะ แสดงว่าผีก็ขึ้นมาไม่ได้ ไม่กล้าลงไปเลย อุ้ยทางแอบ อู้อันนี้เปิดไปละ หันหลัง เปิดไปแล้ว3วาล์วแสดงว่าต้องไปทางอื่น ผีกำลังมา ผีไปทางไหน ผีมันตรงไป ต้องขึ้นมาไม่ได้ ฮะ ขึ้นมาได้ไงอะ แล้วเขาจะมีทางนี้ไว้ทำไม ในเมื่อนี่ผีสามารถปีนขึ้นมาได้ เฮ้ยทุกคนด้านที่สี่แล้ว ผี กำลัง เข้ารูก่อนทุกคน โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันต้องอยู่ทางนั้นแน่นอนวาวอะผีมันเดินไปทางนั้น เราต้องทำ ไปจุกมันมา ไฟมันหายเฉยฮัลโหล แอบก่อน ทุกคนวาวที่5แล้ว อีกอันเดียวทุกคนแอบสุดท้ายสุดท้าย ผีมันต้องเดินมาแน่นอน อันสุดท้าย ครบแล้วทุกคน โอ้ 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 โอ้โอ้ รับบันได วางบันได ขึ้นไป เป็นเรื่อง เหมือนเรากำลังปีนขึ้นมา โอ้เอา เอา อะไรวะ โอ้ part 3มันจะมีกี่ภาคอะไรอะเด้อ อู้หูที่ไหนอีกล่ะ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
กลับบ้านแล้วฉันคิดว่าจะไม่ได้กลับบ้านซะละ อย่าบอกว่าจะมีผีที่บ้านอีกฮัลโหล
กลับมาแล้วนะแม่
กลับมาแล้วแม่
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ถ้าบอกเรื่องนั้นไปแม่ก็คงไม่เชื่อ
ครับแม่
ใช่ไหม จะบอกว่าโดนขังในห้องน้ำ
มาลูกมากินข้าว
มาทานอาหารค่ำ
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
หลับตาเรียบร้อย ฝนก็ตกจริงๆ ลืมตาขึ้นมา เฮ้ย อะไรแดงๆวะน่ะ หันหน้าไปดิ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มันมา เฮ้ย มันตามมาที่บ้านทุกคน โอ้โห